ว่าไง
ตอนนี้เราอยู่เสม็ด
เสม็ด
เออวันนี้มากันห้าครอบครัว เนาะ
เยี่ยม
เด็กสิบคน ผู้ใหญ่ สิบสี่
เยี่ยม
เราพูดกันว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราเที่ยวกันหกคน วันเวลาผ่านไปเรามีเมียเราก็เมียมาเที่ยว
เมียมาเที่ยว
วันเวลาผ่านไปเมียพวกมึงก็มีลูก
เขาลงมาเที่ยว
ก็ลูกมาเที่ยววันเวลาผ่านไปพ่อแม่แก่เฒ่า
เขาพ่อแม่มาเที่ยว
ตอนเนี้ย สาม generation กี่ generation วะแม่เราเราลูกเราสาม generation พวกมันนั่งเล่นน้ำกันอยู่ตรงนู้นตรงสะพาน
อ่า
สะพานที่เห็นไกลๆสะพาน
สะพาน สะพานนี้โดดมาตั้งแต่เด็กแล้วตรงนี้เป็นไงพี่เป็นไง
เป็นพื้นที่สุดสุดของอ่าวเนี้ยมันที่นี่คืออ่าวลุงหวังอ่าวลุงหวังอันเนี้ยปลายอ่าวปลายอ่าวเนี่ยอ่าวเวิ้ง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 
อ๋อ นี่เป็นแบบนี้
อ่าอ่าจริงๆอ่ะเจ๊แบบมันอยากที่จะไปไปอยู่บนทุ่นนี้ไปนั่งดื่มเบียร์บนทุ่นนี้
อ่ะ
แต่หนึ่งมันมันคิดผิดเว้ยเบียร์มันก็ไม่เอามา
อ่า ทำไม ไม่เอา
อ่าแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะลอยเท้งเต้งไปเพื่อที่จะไปนั่งอยู่บนทุ่นนี้ได้
อ่า
เราก็เลยต้องมานั่งตรงโขดหินตรงนี้
อ่าตรงนี้ตรงนี้ นั่งแบบนี้
นั่งแบบ
ส่วนฟ้าเป็นแบบนี้
ใช่
เนี่ย นี่คือสิ่งที่ ธรรมชาติให้เรามา งั้นถ้าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วทำได้ก็คือเราต้องอยู่กับธรรมชาติ
ใช่
เพราะคนเราเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนบุคคลสองคนไม่ใช่เทคโนโลยี
ใช่
งั้นก็ human being สำคัญสุด
ใช่
รักษาไว้นะพี่นะ
ใช่ เนี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันแบบเนี้ยไปจนตายจากกันแล้วว่า
ครับ
ขอบใจ
ขอบใจในความหวังด
ขอบใจีนะ
ขอบใจนะ
ที่ดูแลกัน
ใช่เราอยู่กันแบบนี้แหละครับ
พี่รักแก
ครับผมก็รักพี่ ขาดไอ้หนุ่มนะไอ้หนุ่มอยู่ไหน
ขาดนม
ไอ้หนุ่มอยู่ไหน
ทริปนี้ขาดแกว่ะ
เฮ้ย
ทริปหน้าต้องไม่ขาดนะเว้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
หาย
บันทึกไว้เป็นความทรงจำเชื่อพวกมึงไม่มา
ไอ้หนุ่ม
คอมพิวเตอร์มึงเลยหายสองเครื่อง
ไม่ไม่มันพิมพ์กลับมาแล้ว
ว่ามันเจอแล้ว
เหตุเกิดจากความเมา
แล้ว
เอาแล้วก็ไปฝากไว้ที่คนอื่นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
แล้วมันได้คืนยัง
ได้ละ
ดูไอ้แมว
แม่งเมา
แม่งเมา <laughs> พี่เชื่อไหมมันห่วงว่ามึงทำคอมพิวเตอร์หายที่แท้มึงเมา
ใช่แม่งเมาสวยเว้ยสวยโอ้ยเห็นทะเลแล้ว
นี่ทะเลทะเลนั่นสะพานสะพานนั่นผู้
โอเคงั้นขอให้พี่มีความสุข นะ อวยพรวันเกิดให้อีกสี่วัน
อีกสี่วันห้าสิบสอง
อีกสี่วันก็ความสุขแล้วก็ตามที่พี่หวังไว้แหละ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่ว่าสุขแบบเรียบง่ายแล้วกันเพราะว่ามันแก่แล้วมันจริงๆความสุขมันจริงๆไม่ได้หายากเย็นหรอก
ใช่จริง
มันหาง่ายมันอยู่รอบตัวเพียงแต่ว่าเจอป่ะก็ขอให้เจอ
ถูก ก็วันนี้ก็เจอวันนี้อยู่แกก็มีความสุข
แฮปปี้ ครับ
ขอบคุณ
ครับ
รักแก
ครับผมไว้เจอกันสวัสดีนะ บ๊ายบาย